สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้หม้องเราสิมานั่นก็คือโนนสาวเอ้หรือพระธาตุโนนสาวเอ้ กันว่าสร้างขึ้นในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เรื่องราวที่ได้รับการเล่าขานสืบต่อต่อกันมา
เอ ศาสตร์
จนมาฮอดสมัยมีอักษรการเขียนบันทึก การบันทึกไว้ในสองวรรณกรรม นั่นก็คือ หนึ่ง ตำนานเมืองฟ้าแดดสงยาง แล้วก็สอง ตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่ สิเว้าถึงพระธาตุโนนสาวเอ้จากตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางการกล่าวกันไว้ว่ามีพญาจันทร์หรือพญาฟ้าแดดปกครองเมืองฟ้าแดด
มี แดด
พระมเหสีชื่อว่านางเขียวค่อม
แดด
มีพระธิดาผู้ลือโฉมแล้วก็งดงามดังฟ้าหยาดความงามของนางนั้นเลื่องลือไปไกลใครๆก็บอกว่านางงามปานฟ้าหยาดลงมาดินทุกเจ็ดมื้อนางจะลงเล่นน้ำอยู่หนองบึงบอนน้ำอยู่ใกล้ๆโนนสาวเอ้นะคะ
ความ จน ทุก บอน
อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาบแล้วแล้วก็จะมาแต่งตัวที่โนนสาวเอ้ จึงเรียกกันว่าโนนสาวเอ้สาวเอ้นั่นมีสภาพเป็นเนินดินดังที่เห็นตอนคลิปแรกนะคะ
โนน
มีหนองน้ำขนาดใหญ่นั่นชาวบ้านเชื่อว่าเคยเป็นปราสาทกลางน้ำว่ารมณียสถานพญาฟ้าแดดสร้างไว้เพื่อประทับเรียนรู้คำว่าโนนสาวเอ้นะคะนั่นแปลว่าเนินดิน
ดิน เอิ้น ที่ มา โนน
เอนั่นแปลว่าตกแต่งภายในให้สวยงามง่ายๆนั่นก็คือว่าแต่งตัวภายในก็สิมีเจดีย์นะคะ
ประดับ งาม ภาย
เป็นสถาปัตยกรรม เป็นเจดีย์ทรงมณฑปยอดระฆัง การก่ออิฐถือปูนที่ต่อห้องมุกออกมาสาวเอใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะคะเป็นงานประเพณีอื่นๆก็ไปจัดอยู่หม้องนี้ค่ะ
โนน หรือ
เช่นบุญบั้งไฟที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือศาลาธิดาฟ้าหยาดนะคะ
สิ่ง
ภายในก็สิมีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีหวีมีเครื่องสำอางของสักการะอื่นๆ สิบอกว่ารูปภาพของพระธิดาฟ้าหยาดนี่งามอีหลีนะคะ งามคือฟ้าหยาดลงมาอีหลี งามแล้วงามงามกะดักกะด้องามบ่มีผู้ใดปานอีหลี
อีก
แม่นได้มาเห็นรูปภาพจริงๆนี่สิบอกเลยว่ารูปภาพนี่คือจั่งคนอีหลี คือจั่งมีชีวิตอีหลีเลย คือจั่งเพิ่นกำลังเบิ่งเฮานี่
ค่ะ
สำหรับเรื่องราวในตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางนี่ คุณชัยยศ วันอุทา เล่าไว้ในบทความตำนานรักเมืองฟ้าแดดสงยาง ศิลปวัฒนธรรมฉบับกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนื้อความดังต่อไปนี้ว่าตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางได้กล่าวถึงเมืองฟ้าแดด
มี ใน
ว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ทางฝ่ายใต้ และเมืองเชียงโสม เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ทางฝ่ายเหนือ เมืองทั้งสองมีการติดต่อค้าขายกันไปมาหาสู่โดยทางเรือเสมอเสมอเชียงโสมมีพญาจันทราชเป็นกษัตริย์ปกครอง
เมือง
มีพญาธรรมผู้เป็นอนุชาเป็นอุปราช มีเมืองบริวารอยู่หลายเมืองซึ่งเป็นญาติพี่ญาติน้องกัน เมื่อถึงเทศกาลประจำปี เจ้าเมืองเหล่านี้จะมีการเล่นกีฬา สกา ตีคลี และนอกเหนือจากนั้นยังไปประพาสป่า ล่าสัตว์ ต่อไก่บริเวณริมน้ำใหญ่อยู่เสมอ พญาจันทราชเจ้าเมืองเชียงโสม กับข้าราชบริพารเสด็จประพาสป่าเพื่อล่าเนื้อบังเอิญไปพบกับสุวรรณมิคราชกวางคำ
บัง
พญาจันทราชได้ติดตามกวางคำไปจนฮอดข้าราชบริพารตามเสด็จบ่ทัน จนพระองค์หลงทางรอนแรมเข้าไปในป่า และเดินทางจนมาถึงเมืองฟ้าแดด จึงได้หยุดพักที่ศาลานอกเมือง พระองค์ทรงทราบข่าวว่าพญาฟ้าแดดมีราชธิดาที่ทรงพระสิริโสมงาม ทรงพระนามว่าฟ้าหยาด
งาม
ความงามของพระธิดาที่เป็นที่เลื่องลือนัก ดังความว่า สิบอกว่าข้าพเจ้าอ่านเป็นภาษาลาวบ่ออก
ย้าน
มันผิดเพี้ยนจากผู้แต่งแต้มมาขออภัยไว้ณที่นี้เจ้าค่ะ
ขอ
บาดนี้ก็สิกล่าวถึงพญาฟ้าแดดพระบิดาทรงสร้างปราสาทกลางน้ำให้ประทับ มีข้าราชบริพารและทหารคอยถวายความปลอดภัยอย่างแน่นหนา พญาจันทราชมีความประสงค์ที่สิได้พระธิดาฟ้าหยาดเป็นชายานะคะ จึงลักลอบเข้าไปหาพระธิดา โดยพญาฟ้าแดดบ่ทันได้ฮู้นั้นพญาจันทราชก็ได้เดินทางกลับเมืองเชียงโสม
หลังจาก
สิไปสู่ขอพระธิดาฟ้าหยาดตามประเพณีพญาฟ้าแดดบ่อนุญาตแล้วก็สูนหลายว่าพญาจันทราชหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของเพิ่นจันทราชทรงทราบข่าวว่าพญาฟ้าแดดบ่รับเครื่องบรรณาการจึงทรงโกรธจึงยกทัพมาเพื่อทำสงครามกับพญาฟ้าแดด
พย หรือ พญา มาก
กองทัพทั้งสองเมืองได้เกิดการรบราพุ่งกัน สงครามนี้พญาจันทราชเสียทีแก่พญาฟ้าแดดพญาจันทราชถูกพญาฟ้าแดดฟันสิ้นพระชนม์ในสนามรบ
พย ธิดา
ฟ้าหยาดทรงทราบข่าวว่าพญาจันทราชสิ้นพระชนม์เสียอกเสียใจมากจนสิ้นพระชนม์ตามที่ปราสาทกลางน้ำฟ้าแดดทรงทราบข่าวว่าพระธิดาฟ้าหยาดสิ้นพระชนม์ตามพญาจันทราชเพิ่นก็เสียใจหลาย
เพิ่นก็ พญา
พระองค์ก็ทรงโปรดให้นำพระศพของทั้งสองพระองค์ใส่ในโกศทองคำอันเดียวกันตำนานความเป็นมาต่อจากนี้ก็มีหลายอยู่ค่ะ
กัน
ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ